สวัสดีพี่พ่อ โอเค อยู่กับช่องลีน่าดุง ลุงหน้าดี อยากให้คุณดูดี แบบลุงลุงวันนี้จะออกไปข้างนอก เราจะออกไปข้างนอก เราต้องเตรียมตัวให้ดูดีเนี่ยผมอย่างกระเซาะกระเซิงอย่างเงี้ยหนวดเขาอย่างเงี้ยไม่ได้ก็จะให้ people สาวๆเขาไปมองเรานะคนกระเซาะกระเซิงเนี่ยเราต้องออกไปให้เรา people ประทับใจในเบ้าหน้าของเรา ลุงมี rare item ของลุงของใช้ส่วนตัว นั่นก็คือ หวีไฟฟ้า two in one นะ ทาได้ เอ้ยไม่ใช่ หวีได้ทั้งหัว แล้วก็เครานะ อันเนี้ยเป็นหวีไฟฟ้าเดี๋ยวมาดูกัน นี่ เพิ่มอุณหภูมิ ในหวีของเราได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมีเพิ่มมีลดเนี่ยง่ายๆมากเลยขั้นแรก เราเสียบปลั๊กก่อนเลยเห็นไหมเปิดไฟกระพริบแล้วไฟขาวๆอยู่ที่เอ่ออุณหภูมิที่ร้อยยี่สิบองศา เราจะบวกขึ้นหน่อย เออ สักร้อยสี่สิบจับก่อนเทียมจะช็อตกูวะไอสัตว์จะไปง่าอย่างเงี้ยนะเห็นไหมเนี่ยผมกระเซาะกระเซิงไม่มั่นใจ คนมีหนวดมีเคราอย่างเรานะก็ต้องดูแลนะ พวกเองนะ อยากเป็นแมนแบบลุงนะ เองก็ไปปลูกหนวดไป <laughs> นี่หวีได้ทั้งผมและเครานะเดี๋ยวผมจะหวีผมก่อน นะหวีผม นี่ไง ไง นารุโตะ นี่นะเราทำทรงผมซาสึเกะออกไปข้างนอก เราก็จะได้ people สาวๆด้วยนะ ลุงว่านะเลโทรเลยนะเลโทรนะ โอ้โหแล้วแม่งบางเป็นบาร์โค้ดเลยสัตว์แค่นี้ก็ดูดีแล้วฮะไปไหนเนี่ย people มองแน่นอน รวมถึงเคราเนี่ยหวีเข้าได้ด้วย เนี่ยพอเราหวีเคราความมั่นใจเราก็เพิ่มขึ้น เพราะนั้น first impression เนี่ยสำคัญที่สุดนะ พวกเองอ่ะควรจะใส่ใจเรื่องการที่จะคีปภาพลักษณ์ให้ดูดีด้วย เพราะเดี๋ยวนี้คนเรานะตัดสินกันที่ภายนอกเท่านั้นแหละ ซาสึเกะ มา การหวีผมการหวีเคราเป็นสิ่งสำคัญ อยากให้พวกเองใส่ใจด้วย อ่ะ ก่อนจะออกจากบ้านอะไรก็นะ เตรียมตัวดูแลตัวเองหน่อยแล้วกันนะ อย่าปล่อยเซอร์ให้มันมากมายนะ โอเค ฝากติดตามด้วยแล้วกัน ช่องลีน่าดุงลุงหน้าดีนะ อยากให้คุณดูดีแบบลุงลุงนะ มี สอง ช่องทางก็คือ TikTok และ YouTube โอเค ติดตามด้วย Subscribe ด้วย ไป บ๊ายบาย ไปแล้ว